ฟังเสียงภายในยังไงให้แม่นยำชัดเจนมากที่สุด ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเสียงข้างใน เพราะฉะนั้นเราต้องจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมข้างในของเราให้สอดคล้องกับคลื่นหรือเสียงข้างในก่อนค่ะ มีสองคำนะคะที่อยากจะขยายนั่นก็คือจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมข้างใน ความรู้สึกอารมณ์และความคิดให้สอดคล้องกับคลื่นหรือเสียงภายใน คลื่นที่กระแสของเสียงภายในเขาจะส่งมาให้เรา ความคิดที่เป็นบวก เราคิดถึงเรื่องหนึ่งเรื่อง ความคิดนั้นจะทำหน้าที่ฉายภาพในสมองของเรา ให้สมองของเราเกิดภาพในเรื่องที่เราคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพของเรื่องที่เราคิดฉายขึ้นมา แล้วเรายังคงมีอารมณ์ จะมีอารมณ์ที่ตกค้างจากเรื่องที่เราคิด และมนุษย์เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกันอย่างแปลกประหลาด มนุษย์อยากมีความสุขค่ะ มนุษย์ชอบสิ่งที่เบิกบาน ชอบความสนุก แต่ในความคิดของมนุษย์ส่วนใหญ่คิดลบ แน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดลบ อารมณ์ก็จะลบตาม แล้วเราจะแก้ยังไง ก่อนที่เราจะสั่นสะเทือนพลังงานให้เป็นคลื่นเดียวกันกับจิตวิญญาณ เราจะแก้ไขตรงนี้ยังไง ความคิดของมนุษย์เกิดขึ้นอยู่เสมอๆ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ความคิดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลยที่จะควบคุมความคิด หรือเหนื่อยถ้าควบคุมได้ก็เหนื่อยมากๆเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ไอ้ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ความคิดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียดจะเกิดขึ้น <laughs> ความเครียดจะตามมาค่ะ ความคิดลบเกิดขึ้น ให้เอาอารมณ์เชิงบวก หรือให้เอาคำพูดเชิงบวก มาแทนที่มาปรับให้เรื่องเหล่านั้น ให้มันเป็นเรื่องเชิงบวกให้ได้ เช่น โดนเจ้านายบ่น เป็นเรื่องลบเลย เกิดความเครียดเลย เราจะทำยังไงให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องบวกขึ้นมาได้ หาข้อดีของเรื่องลบๆนั้นให้ได้ค่ะ เจ้านายบ่นดียังไง อ๋อ เจ้านายอ่ะกำลังบอกฉันว่าฉันต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้น โอ้ยดีจังเลย ที่เจ้านายมาบอกฉัน ฉันจะได้ยกระดับความสามารถของตัวเองขึ้นไปอีก โอ้ยดีจังเลย ที่เจ้านายทำให้ฉันทำงานที่มีคุณภาพขึ้นไปอีก อุ๊ยดีจังเลย เจ้านายมาบอกฉันว่าให้ฉันทำผลงานที่ดีขึ้นกว่านี้ อุ๊ยถ้าผลงานมันดีขึ้นนะ ฉันก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง ฉันก็จะได้ปรับเงินเดือนที่มันสูงขึ้น ฉันก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้น ได้โปรโมทในตำแหน่งที่มันคู่ควรกับศักยภาพของฉัน อุ๊ยดีจังเลย เจ้านายกำลังจะบอกฉันว่าตำแหน่งที่ฉันอยู่มันไม่เหมาะสมกับฉันเลย ฉันต้องเลื่อนตำแหน่งและศักยภาพของฉันเพิ่มขึ้น นี่คือการฝึกให้สมองของเราค้นหาแต่เรื่องดีๆ เพื่อให้เรามีแรงสั่นสะเทือน ให้เรามีความรู้สึกที่ดี นอกจากการหาข้อดีในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่สำคัญคือโฟกัสที่จะรู้สึก เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึก เราจะไม่ได้ใช้ความคิด และเมื่อเราใช้ความคิด เราจะไม่ได้รู้สึก เราจะทำเรียบง่ายมาก ทุกคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะคะ นั่นก็คือรู้สึกที่ลมหายใจ ชวนทุกคนทำเวิร์กช็อปนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ ก็คือผ่อนคลายร่างกาย ยิ้มก่อนค่ะ เวลาเรายิ้ม สมองของเราจะหลั่งสารแห่งความสุข เราจะรู้สึกถึงความเบาสบาย เราจะรู้สึกถึงความสุข หลังจากนั้นชวนทุกคนหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ ตอนที่โบวี่อธิบายชวนทุกคนหายใจเข้าลึกออกยาวก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ค่ะที่เราหายใจเข้าลึกออกยาว ให้เราสังเกตว่าตรงบริเวณจมูกของเราอะค่ะ ตรงไหนที่มันรู้สึกถึงลมหายใจที่ทั้งเข้าแล้วก็ออก แล้วแต่บางคน บางคนอาจจะรู้สึกตรงนี้ บางคนอาจจะรู้สึกตรง ตรงนี้ที่มันเป็นช่องลมที่มันเข้าไป แล้วให้รู้สึกอยู่ตรงนั้น รู้สึกอยู่ตรงนั้น ตรงตำแหน่งเดียว โฟกัสที่ตรงตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียว โฟกัสไปเรื่อยๆ แล้วให้ลมหายใจมันเข้าออก เข้าออก รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออก เข้าออก เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกตรงนี้ ความคิดของเราจะไม่ทำงาน และโดยธรรมชาติของความรู้สึกที่ไม่ได้เกิดจากความคิด มันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นความสุข เป็นความรู้สึกที่เบาสบาย นี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากลมหายใจ มันเบา มันสบาย มันได้การโฟกัสจดจ่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความคิด ถ้าเราไม่ทัน มันจะเหวี่ยงไปเรื่อยๆ เหวี่ยงตามสิ่งที่เราคิด คือความรู้สึกบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เราคิด นี่คือการ จัดสรรสิ่งแวดล้อมข้างในของเรา ให้อยู่คลื่นเดียวกันกับจิตวิญญาณ ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจิตวิญญาณ ต่อมาค่ะ เราจะเข้าสู่วิธี วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิ แต่การนั่งสมาธิในที่นี้ เราจะไม่ได้จดจ่อว่าเราคิดอะไรบ้าง เราจะก้าวข้ามความคิดไปที่ความรู้สึกเลย จดจ่อกับเวิร์กช็อปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ ที่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ตรงปลายจมูกก็ได้ หรือตรงช่วงบริเวณนี้ที่มันเป็นรูที่ลมหายใจมันเข้า จดจ่อเพื่อให้ จิตมันมีกำลัง ปกติแล้วจิตมันจะวิ่งไปวิ่งมาตามความคิดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรากำลังฝึก ที่จะควบคุมจิตให้มาอยู่ตรงนี้ ให้นิ่ง ให้อยู่กับความรู้สึก จิตมันจะมีกำลัง เมื่อจิตมันมีกำลัง บนกำลังนั้นจะมีอำนาจด้วย อำนาจที่จะเลือกความรู้สึก เมื่อจิตเรามีกำลังแล้ว เราใช้สิ่งถัดมาคืออำนาจ อำนาจของจิต มนุษย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐ และมีความย้อนแย้งในตัว เราปรารถนาถึงความสุขใช่ไหม สิ่งที่เราปรารถนานั่นแหละค่ะ คือต้นกำเนิดของเรา จิตของเราคือต้นกำเนิดของความสุข ของบรมสุข จิตของเราคือต้นกำเนิดของปัญญา รับความเชื่อนี้เข้ามาใส่ในจิตไว้ได้เลยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าต้นกำเนิดของทุกดวงจิตคือสิ่งนี้ เมื่อเรานั่งสมาธิ เราสร้างพลังงานใหม่ให้กับตัวเอง โดยการ ส่งความรักจากหัวใจของเราออกไป ส่งคลื่นความรัก ส่งคลื่นความสุข ส่งคลื่นก็คือรู้สึก ถึงความรัก รู้สึกรัก รู้สึกมีความสุข ในขณะที่เรานั่งสมาธิ อาการที่จะสังเกตได้ง่ายๆว่าโอเคเรามาถูกทาง ก็คือหลังจากที่เรานั่งสมาธิ เราจะเบาสบาย เราจะรู้สึกเหมือนเรารีแลกซ์ เราผ่อนคลาย เพราะเรารีเซ็ตกลับเข้ามาที่พลังงานต้นกำเนิดของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ออกจากสมาธิมาเหนื่อยมากเลย เครียดมากเลย เพราะว่ามันเห็นความคิดตีกันปุ้งปังปุ้งปังไปหมด ย้ายความคิดมาที่ความรู้สึกค่ะ เมื่อสักครู่โบวี่บอกว่าสร้างพลังงานใหม่ให้ตัวเอง เมื่อเราออกจากสมาธิแล้ว สมาธิเป็นเพียงการซ้อม ให้เรามีสติอยู่กับตัว แต่ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้นั่งหลับตาอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ปิดการรับรู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อเราซ้อมเสร็จแล้ว ไปใช้ในชีวิตจริง เอาสติไปใช้ในชีวิตจริง ฝึกที่จะตอบสนองกับเหตุการณ์ตรงหน้าในเชิงบวก ตอบสนองก็คือพูดจากเดิมที่เราพูดถึงเหตุการณ์นี้ในเชิงลบ พูดถึงตัวเองในเชิงลบ ฝึกที่จะพูดถึงเหตุการณ์นั้นในเชิงบวก ฝึกที่จะชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง บอกรักตัวเอง ฝึกที่จะโอบกอดตัวเอง เมื่อกี้โบวี่ชวนทุกคนยิ้มใช่ไหม เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือการสร้างพลังงานใหม่ สร้างพลังชีวิตใหม่ๆ ให้กับตัวเราเอง ด้วยวิธีที่เรียบง่ายแค่นี้เอง สามสิ่งที่เราทำคือนั่งสมาธิ ตอบสนองต่อเหตุการณ์ในเชิงบวก และสร้างพลังงานใหม่ สามสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกัน ฝึกสามสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น เราจะตอบสนองโดยอัตโนมัติ แต่ต้องผ่านการฝึก เพราะส่วนใหญ่มนุษย์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดลบหมดเลย รู้สึกไปตามเหตุการณ์ตรงหน้า ถูกเหตุการณ์ตรงหน้า พาไป พาไปคือรู้สึก ถ้าเหตุการณ์ตรงหน้าลบก็คือลบ เหตุการณ์ตรงหน้าบวกเราก็รู้สึกดี เอาตัวเองออกจากเหตุการณ์เหล่านั้น โดยเซตพลังงานของตัวเองในเชิงบวก คือมองหาสิ่งบวกในเหตุการณ์ลบ เจอเหตุการณ์บวกแล้วดีมากๆเลยชื่นชมมันออกไป ขอบคุณมันออกไป แล้วพลังงานในตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน เหมือนน้ำในตัวเราเราจะเริ่มเปลี่ยนไป เราจะรู้สึกถึงความสุขที่ง่ายขึ้น เราจะรู้สึกถึงความรักที่รายล้อมรอบตัวเรา ทั้งหมดที่โบวี่พูดมา มันเกี่ยวยังไงกับเสียงภายในที่มันจะแม่นยำขึ้น เพราะพลังงานที่จิตวิญญาณที่เขาส่งมา เป็นพลังงานบวกด้านสูง เป็นพลังงานของความรัก เป็นคลื่นของความรัก เป็นคลื่นของการสำนึกรู้คุณ เราอยู่คลื่นด้านล่าง เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จิตวิญญาณเขาอยู่ตรงนี้ เราต้องพาจิตสำนึกของเรา พาความรู้สึก พาอารมณ์ พาความคิดของเรามาอยู่ตรงนี้ หรือมากกว่าให้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ตรงนี้ เขาส่งมา เราก็รับไม่ได้ เขาส่งมา เราก็รับไม่ได้ เราถามออกไป เขาส่งมา เราก็รับไม่ได้ ชัดเจนไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือมอบความรักให้ตัวเอง เมื่อมอบความรักให้ตัวเองแล้ว แผ่ขยายความรักออกไป เป็นเรื่องของการจัดสรรสิ่งแวดล้อมภายในทั้งหมดเลย เป็นเรื่องของการยกระดับความคิดความรู้สึกภายในทั้งหมดเลย สิ่งที่ทำต่อมาคือตั้งคำถาม ไม่ใช่ตั้งคำถามว่าฉันจะรวยเมื่อไหร่ สิ่งนี้ใช่หรือไม่ สิ่งนี้ถูกหรือผิด ตั้งคำถามในเชิงบวก ที่เป็นประโยคแบบเปิด เช่น ทำยังไงดีนะ ให้ฉันฟังเสียงจิตวิญญาณของฉันได้มากขึ้น ฉันจะก้าวข้ามเหตุการณ์นี้ด้วยความรักได้ยังไงนะ ฉันจะบอกคนคนนี้ให้เขาเข้าใจถึงจิตวิญญาณได้ยังไงนะ ฉันจะรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยได้ยังไงนะ อะไรเป็นข้อดีในเหตุการณ์นี้บ้างนะ ฉันจะยกระดับความรู้สึก ฉันจะยกระดับจิตวิญญาณจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไง ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ยังไง ฉันจะขยายความมั่งคั่งนี้ไปสู่ผู้คนได้ยังไง ฉันจะสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์จากสิ่งที่ฉันมีได้ยังไง ฉันจะใช้ศักยภาพของฉัน สร้างความมั่งคั่งได้ยังไง คำถามโบวี่ส่งออกไปเมื่อสักครู่นี้ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบกลับมาย้อนอีกครั้งหนึ่ง และโบวี่ชวนเนาะให้อยู่กับ episode กลุ่มเนี้ยที่โบวี่จะทำ อันนี้เป็น อี พี ที่สองเนาะ กลับไปดู อี พี แรก และกลับมาดู อี พี ที่สอง ให้เข้าใจให้ตกผลึก สิ่งที่สำคัญโบวี่ไม่ได้บอกว่าดูและเชื่อโบวี่ ดูและตั้งคำถาม เดินทางด้วยปัญญาของตัวเอง ดูแล้วลองไปลงมือทำ ว่าเกิดผลลัพธ์ในเชิงบวกต่อตัวเราไหม เกิดความรู้สึกในเชิงบวกต่อตัวเราหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเกิดความรู้สึกในเชิงลบ แล้วลองตั้งคำถามกับความรู้สึกในเชิงลบนั้นดู เมื่อตั้งคำถามแล้ว ถ่อมใจค่ะ วางตัวตนลง วางหน้าแบบนี้ลง วางชื่อของฉันลง แล้วคุณจะได้พบปัญญาจากเสียงภายในที่ส่งมา คุณจะได้แนบแน่นจากจิตวิญญาณ แล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบไม่ถืออะไรเลย ไม่ ไม่หนักเลยอ่ะ คุณจะใช้ชีวิตแบบเบาสบาย มีความสุข ร่าเริงเบิกบาน เพราะคุณจูนคลื่นเดียวกับจิตวิญญาณ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังจูนคลื่นเดียวกันกับต้นกำเนิด กับพลังงานต้นกำเนิด ซึ่งโลกกำลังยกระดับ บนพลังงานที่สูงขึ้น แน่นอนมนุษย์บนโลกใบนี้ก็ต้องยกระดับตาม จิตวิญญาณของเราเขาไม่จำเป็นต้องยกระดับแล้ว เพราะเขาอยู่แบบนั้นเป็นแบบนั้นโดยสมบูรณ์แล้ว หน้าที่ของมนุษย์คือ จัดระเบียบความคิดให้อยู่ในเชิงบวก เทรนสายตา หู จมูก ลิ้นกายใจ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรา ให้อยู่เชิงบวก ให้อยู่คลื่นเดียวกันกับจิตวิญญาณ แล้วทำแบบนี้อยู่เสมอเสมอ ทำอยู่เสมอเสมอ ทำไมต้องทำอยู่เสมอเสมอ ตื่นรู้แล้วยังต้องทำอีกเหรอ เพราะเรายังมีอัตตา เรายังมีตัวฉัน เรายังมีความเชื่อ เรายังมีความคิด เรายังมีความรู้เดิมๆที่เราสั่งสมมา นี่คือการขัดเกลาตัวเองด้วยตัวเอง ขัดเกลาตัวเราด้วยปัญญาของตัวเราเอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดค่ะ เราทันความคิด เราทันความรู้สึก แล้วเราจับกระแส เราอยู่บนคลื่นเดียวกันกับจิตวิญญาณ เมื่อนั้นแหละ ปัญญาจะนำทางอัตตา นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่เจือปนไปด้วยอะไรเลย มีคำถาม คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าชอบกระบวนการแบบนี้ และปรารถนาที่จะเติบโตด้านจิตวิญญาณ ฟังเสียงภายในของตัวเอง กดติดตามเพจนี้ไว้ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ แล้วเรามาพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อให้เราเติบโตจากภายใน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนเพจนี้ แล้วก็ช่องนี้ไปด้วยกัน ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมที่จะทำให้เพจนี้เติบโตไปในทิศทางที่สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ